The World on This Day.
ท้าวสุรนารีมีนามเดิมว่าโม เป็นชาวเมืองนครราชสีมาโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ ได้แต่งงานกับนายทองคำขาวพนักงานกรมการเมืองนครราชสีมา ต่อมานายทองคำขาวได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระภักดีสุริยเดช ตำแหน่งรองปลัดเมืองนครราชสีมา นางโมจึงได้เป็นคุณนายโม ชาวเมืองนครราชสีมาเรียกท่านทั้งสองว่าคุณหญิงโมและพระยาปลัดทองคำ วีรกรรมของท้าวสุรนารีนั้นสืบเนื่องจากเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทร์ได้ยกทัพเข้ายึดเมืองนครราชสีมาแล้วกวาดต้อนชาวนครราชสีมาเป็นเชลยขึ้นไปยังเวียงจันทร์ในเชลยเหล่านั้นมีคุณหญิงโมและนางสาวบุญเหลือที่เป็นเสมือนบุตรบุญธรรมรวมอยู่ด้วย ระหว่างที่กองทัพเจ้าอนุวงศ์และทหารลาวหยุดพักค้างแรมณทุ่งสำริดแขวงเมืองนครราชสีมา คุณหญิงโมและนางสาวบุญเหลือได้รวบรวมชาวนครราชสีมาที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเข้าต่อสู้กับทหารลาวช่วยให้ฝ่ายไทยสามารถกอบกู้เมืองนครราชสีมากลับคืนมาได้ในที่สุดเมื่อความทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาคุณหญิงโมขึ้นเป็นท้าวสุรนารีเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ขณะมีอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปีท้าวสุรนารีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อเดือนเมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปีสำหรับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีตั้งอยู่ในทำเลกลางเมืองจุดท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของโคราชถือเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงและยกย่องคุณงามความดีของวีรสตรีสามัญชนคนแรกของประเทศภายในบรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีหรือย่าโมบุคคลที่ชาวโคราชภาคภูมิใจและเคารพบูชาย่าโมกลายเป็นสัญลักษณ์ของชาวโคราชจนกระทั่งเรียกชื่อจังหวัดนี้ว่าเมืองย่าโม
The World on This Day.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of Thai Post newspaper.